นครหอคำเลิศล้ำประเพณีวิถีชุมชนปวงชนศรัทธารวม ตอนนี้อยู่เขตนครหอคำครับผม ยินดีต้อนรับสู่นครหอคำ ว่าซั่นว่า ท้าวเวสสุวรรณโณ สองพันโขง วัดสุวรรณราชดาราม โอ้ ฝั่งนี้อยู่หมู่บ้านท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ฝั่งตัวนั้นเพิ่นว่าสิเป็นเมืองอันนั้น เมืองแขวงของไอ้เมืองปากหยังก็ล่ะ ปากคาวบ่ แขวงบริคำไซบ่ครับผม ฝั่งลาว ภูเขาเพิ่นก็งามดีนะทางนั้นนะ อยู่ใกล้ๆ ติดแม่น้ำโขงเลย โอ้ แม่น้ำโขงบ่มีโอกาสได้เซาะแต่เนี่ย ฝั่งมันอยู่ใกล้ภูเขาเลย บรรยากาศสวยงามครับผม นครหอคำนี่ก็จะเป็นบ้านหอคำ ตำบลหอคำบ่ครับ อำเภอเมือง จังหวัดบึงกาฬครับผม ในวัดนี่เพิ่นก็มีอันนั้นพร้อม มีท้าวเวสสุวรรณ มีท้าวเวสสุวรรณ มีพญานาคพร้อมให้ประชาชนมากราบไหว้ครับผม นี่ครับบรรยากาศสวยงาม เอาเดี๋ยวไปชมไกลๆ เบิ่ง ไปดูคำเว้าคำจาเบิ่งครับผม บรรยากาศของมื้อนี้วันจันทร์ที่ 18 บ่ครับ วันจันทร์ที่ 18 กันยายน พุทธศักราช 2566 ครับผม ที่จุดชมวิวบ้านหอคำ ชมวิวนครหอคำ อำเภอเมือง จังหวัดบึงกาฬครับผม บรรยากาศสวยงามครับผม โอ้ บ้านเพิ่น เพิ่นเฮ็ดบรรยากาศดีครับผม ยามมื้อแลงฝั่งนี้ก็สิมีตลาดแลง ตลาดของวันจันทร์สิมีตลาดแลงขายของ พ่อค้าแม่ค้ามาขายของมุมนี้ครับผม อันนี้เข้าไปชมในวัดนิดนึงครับผม ในวัดเพิ่นก็สิมีให้บูชาบ่ โอ้ บูชานี่หลวงปู่ศรีสุโธ จุดธูปเก้าดอก บูชาหลวงพ่อ หลวงปู่ศรีสุโธ ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กายะ วาจะ จิตตัง อะหัง วันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวา ปูเชมิ ทุติยัมปิ กายะ วาจะ จิตตัง ฮัลโหล สวัสดีครับผม จับมือหน่อย จับมือหน่อย สุดหล่อ สวัสดีครับ ทุติยัมปิ กายะ วาจะ จิตตัง อะหัง วันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวา ปูเชมิ ตติยัมปิ กายะ วาจะ จิตตัง อะหัง วันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธ อวิสุทธิเทวา ปูเชมิ เมตตัญจะ มหาลาโภ ปิโย นาคะขันธปริตตัง สาธุ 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 ครับผม คนน้อยน่ารัก เด็กน้อยน่ารักครับผม เดิน เดิน ตะแตะ ตะแตะไปแล้ว คนเก่ง ขยันเดินจังเลย คนเก่ง คนเก่งขยันเดินจังเลย ขยันเดินจังเลย ว่าจับมือหน่อย ตาจับมือหน่อย คุณน้องชื่ออะไรครับ น้องชื่ออะไรครับ อ๋อ คนเก่ง คนเก่งมาเที่ยวสุด ไป ทุจ้าไป ทุปู่ไป ลองทุปู่ด้วย ปู่ ท้าวเวส ไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณโณ บรรยากาศเพิ่นสวย เพิ่นเฮ็ดองค์สวยไว้เลยนะครับ ไว้ให้ญาติโยมมาได้บูชา เพิ่นก็มีคาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณโณ ว่าท้าวเวสสุวรรณ บูชาท้าวเวสสุวรรณโณ จุดธูปเก้าดอก ดอกกุหลาบแดงเก้าดอก ตั้งนะโมสามจบ ระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ปุตตะกาโม ละเพ ปุตตัง ธนะกาโม ละเพ ธนัง อัตถิกาเย กายะยายะ เทวานัง ปิยตัง สุตวา อิติปิโส ภควา ยมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มรณังสุขัง อหังสุคโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จตุมหาราชิกา ยักขา พันตา พันภูริโต เวสสะทุสะ พุทธัง อหัง อรหัง พุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโม นะโมพุทธายะ สาธุ สาธุ ลูกหลานขอถ่ายวิดีโอก่อนนะครับผม อาจจะมาไหว้ทีหนึ่งครับผม ธุ สาธุ บรรยากาศสดสวยครับ ท้าวเวสสุวรรณโณที่ริมแม่น้ำโขงที่เทศบาลหอคำ ในวัดนี้ชื่อวัดอะไร วัดนี้ชื่อวัดอะไร หาชื่อวัดไม่เจอ <laughs> วัดนี้ชื่อวัดอะไรครับ หาชื่อวัดไม่เจอ อยู่ในเขตวัดอะไรเนี่ย ตอนนี้อยู่ในเขตวัดอะไร 99 ในเขตวัดอะไรยังไม่รู้ชื่อวัดครับผม <laughs> หาดูชื่อวัดก่อน เพิ่นมีบูชาให้ดอกไม้ธูปเทียนผ้าสามสีตามกำลังศรัทธา ไหว้หลวงพ่อปู่สิทโธ ชุดละบูชา 39 บาทต่อชุดครับผม เดี๋ยวลูกเทวดาเพิ่งมาครั้งแรกครับ ยังไม่รู้จักชื่อวัด โอ้ เห็นชื่อวัดแล้วอยู่ที่โน้น เดี๋ยวไปวัดทางนี้ก็ได้ อ๋อ หาชื่อวัดกันนะครับผม <laughs> ชื่อวัดอะไร <laughs> ลูกเทวดาหาชื่อวัดกัน ไม่เห็นชื่อวัด ว่าตรงนี้งานศพ ไปทางโน้นดีกว่า หาชื่อวัดก่อน หาชื่อวัดกัน วัดอะไรนะ วัดสุวรรณ โอ้ วันนี้แดดเปรี้ยงๆ นะครับผม ที่หนองคายนี่แสดงว่าฝนตกช่วงเช้าครับผม วันนี้ฝนตกทั่วอีสานมีอยู่ 10 กว่าจังหวัดนะ ที่จังหวัดหนองคาย โอ้ จังหวัดบึงกาฬเนี่ย วันนี้ก็ 70 เปอร์เซ็นต์ แต่ว่าตกช่วงเช้าแล้วครับผม วันนี้งานศพ อ๋อ ตัววัดนี้ชื่อวัดสุวรรณราชดาราม ประตูโขงนี่สร้างเมื่อปี 2557 เอายังใหม่ๆ อยู่ อันนี้จะเป็นโบสถ์ขอพรหลวงพ่อใหญ่ ว่าเราไปหาขอพรหลวงพ่อใหญ่ดีกว่า พ่อใหญ่ อันนี้เพิ่นก็ทำดีนะ อ๋อ วัดนี้เพิ่นก็ทำดีนะครับผม วัดสุวรรณราชดาราม น่าจะเป็นวัดในนิกายของมหานิกายครับผม อันนี้พระแก้วมรกต โอ้ มันทำไว้ดีนะ พระบูชาพระแก้วมรกต ก็ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธมหามณีรัตนปฏิมาการัง ปูเชมิ ทุติยัมปิ พุทธมหามณีรัตนปฏิมาการัง ปูเชมิ ตติยัมปิ พุทธมหามณีรัตนปฏิมากัง ปูเชมิ เอเตนะ สัจจวัชเชนะ มหาเตโช เจวะ มหาปัญโญ จะ มหาลาโภโค จะ มหายโส จะ ภวันตุ เม นิพพานัสสะ ปัจจโย โหตุ สาธุ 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 อันนี้พระแก้วมรกตให้นั้นด้วย อันนี้จะเป็นกราบขอพร กราบขอพรหลวงพ่อ พ่อใหญ่ ไปดูในอุโบสถมันจะเปิดประตูให้ไหม น่าจะไม่ได้เปิด ไม่มีครูบาอาจารย์ อ๋อ หลวงพ่อใหญ่ โอ้ วัดเพิ่นก็สวยนะครับผม วัดเพิ่นก็จะทำประติมากรรม มีอะไรเยอะแยะ ที่ดู น่าดู น่าชมครับผม โอ้ นี่เห็นไหม ห้ามจุดเทียนในโบสถ์ โอ้ ห้ามสุภาพสตรีเข้าไปในโบสถ์ โอ้ เพิ่นล็อกประตูเข้าไปได้ครับผม แสดงว่าเพิ่นไม่ให้เข้า สาธุ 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 บรรยากาศสวยงามครับผม มองจากฝั่งนี้เห็นฝั่งลาวครับ เห็นภูเขาฝั่งลาว เป็นแขวงบอลิคำไซที่เมืองลาวครับผม โอ้ บนภูเขาเขาปลูกอะไรไว้นั่นน่ะ ขาวๆ จั๊วะๆ อยู่ตรงนั้นครับผม ให้ลองเราซูมภาพดูสักหน่อย แต่มองไม่เห็นละ <laughs> กล้องเราแค่กล้องมือถือธรรมดา มองไม่เห็นแล้วครับผม แต่เห็นแม่น้ำโขงครับผม อยู่ลิบๆ นี่กันนะครับ เอาบุญมาฝากพี่น้องชาวไทยทุกท่านครับผม ขอบคุณครับที่เข้ามารับชม ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับผม ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ โชคดีร่ำรวยครับผม ขอบคุณครับ เจ้านาย